การถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ที่เป็นข้อบกพร่องที่บอกถึงสาเหตุของการปวดหลังส่วนล่างนะคะ ก็คือในประเทศอังกฤษ ในประเทศอังกฤษจะมีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ในโดยใช้กลุ่มประชากรกลุ่มตัวอย่างค่ะ คือ สี่พันหกร้อย คน จึงพบว่ายีนยีน พี เอ อาร์ เค สอง เนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเกิดข้อบกพร่องของการถ่ายทอดพันธุกรรมที่ทำให้เกิดเอ่อ ทำให้เกิดปัญหาการปวดการปวดหลังนะคะ หนึ่งในสามของหญิงวัยกลางคนนะคะ ก็จะมีอาการเกี่ยวกับ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับหมอนรองไขกระดูกนะคะ หมอนรองกระดูกนะคะ ซึ่งในในประเทศอังกฤษเนี่ยก็จะเสียค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ โรคนี้เยอะนะคะ ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทต่อปีนะคะ ซึ่งค่าใช้จ่ายนี้จะไปรวมจะไปใช้ในการลาป่วยแล้วก็การรักษาโรคค่ะ อาการสาเหตุของโรคนะคะ เราเขาไม่สามารถสรุปได้แน่ชัด แต่ว่าคร่าวๆได้อย่างนี้นะคะ ก็คือความบกพร่องของลำบ้าหรือว่าการเสียสภาพของลำบ้าทำให้ หมอนหมอนรองกระดูกเนี่ยนะคะ ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยง ความสูงก็จะลดลงนะคะ การพัฒนาการเจริญเติบโตของกระดูกก็จะลดลงด้วย จึงเป็นสาเหตุให้เกิดอาการปวดหลังค่ะ แล้วก็ จากการวิจัยนี้นะคะ ทางผู้เชี่ยวชาญได้มีการทำการสแกนโดยวิธี เอ็ม อาร์ ไอ ในผู้ป่วยทุกคนที่ทำการศึกษานะคะ เพื่อเพื่อจะได้ระบุแน่ชัดว่ายีน พี เอ อาร์ เค สอง เนี่ยเป็นสาเหตุในอาการปวดหลังส่วนล่างค่ะ สรุปจากจากเนื้อหาทั้งหมดนะคะ เราจะมาสรุปถึงสาเหตุของอาการปวดหลังค่ะ สาเหตุของอาการปวดหลังมีอยู่สองสาเหตุนะคะ ก็คือหนึ่งปัจจัยภายนอก ปัจจัยภายนอกก็คือพฤติกรรมของตัวเราเอง เช่น การนั่งรับประทานอาหาร การก้มหยิบของเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้หลังของเราเสื่อมสภาพได้ค่ะ ก็สาเหตุที่สองนะคะ สาเหตุที่สองคือปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในก็ได้แก่ยีน ยีนมีส่วนสำคัญที่จะทำให้เกิดอาการปวดหลัง เช่นยีนที่เราค้นพบก็คือ พี อาร์ เอ พี อาร์ เอ เค สอง เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุอาการปวดหลังได้ แต่ว่าจากการวิจัยเนี้ย มันจะ มัน คือเราจะไม่สา คือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยนะคะ จะไม่สามารถ บอกถึงวิธีการรักษาได้โดยตรงเลย เพราะว่ายังไม่มีวิธีการรักษาได้แน่ชัด เราก็ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เคยมีอาการปวดหลัง หรือว่าเราจะบอกพ่อแม่เราก็ได้นะคะ ว่าเราจะลดอาการปวดหลังได้ง่ายๆก็คือ เริ่มจากการดูแลตัวเองก่อน ก็คือหนึ่งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย สองอาจจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ หรือพอหรือที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือเราต้องนั่งอย่างถูกต้อง แล้วก็ก้มหยิบของเนี้ยเราต้องแบบ ทำอย่างถูกต้องอะค่ะ เพราะว่ามันมีส่วนที่จะท ให้เราอ่ะมีปัญหาเกี่ยวกับสันหลังของเรานะคะ เสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ